เอฟ ซี ครัวคุณหนุ่ยมาแล้วมาแล้วค่ะมื้อนี้มาอยู่ตลาดนัดหนองหานค่ะมื้อนี้เรามาชมบรรยากาศหลังฝนตกเนาะค่ะมันก็จะแฉะประมาณนี้แหละค่ะนี่นี่นี่แล้วมีน้องๆค่ะร้านครัวคุณหนุ่ยก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะกระปั๊บไก่น่ะจอยกับครัวคุณหนุ่ยค่ะนี่ค่ะโอ้นี่ค่ะไก่อบโอ่งค่ะอันนี้ตัวจักบาทจ้า
ร้อยสี่สิบจ้ะ
ร้อยสี่สิบบาทค่ะนี่อบโอ่งค่ะนี่มีหมูน้ำค่ะนี่ค่ะนี่
ครับผมเติมได้นะ
ไม้เท่าไหร่จ้า
สิบบาทครับทุกอย่างสิบบาทเลยครับผม
สิบบาท อันนั้นน้ำยังจ้าน่ะ
อันนี้บาร์บีคิว อันนี้มาล่าครับ
บาร์บีคิว อ๋อมีสองน้ำมีบาร์บีคิวมาล่านี่ค่ะ
ครับ เลือกได้เลยนะครับ
บรรยากาศบรรยากาศตลาดนัดค่ะนี่หนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะมีหลากหลายเลยค่ะมื้อนี้จะแฉะหน่อยเพราะว่าฝนตกค่ะแล้วก็มีนี่ค่ะน้องน่ารักค่ะ
แต่ว่ามาจ้า
บรรยากาศค่ะมาสนับสนุนน้องค่ะ
ตลาดสองร้อยหกสิบบาทเลยจ้า
ย่างตลาดนัดฟังเพลงม่วนๆเบิ่งฟ้อนหวานๆค่ะ
มันจังสีได้ ไอ้ขวัญมันก็มาถึงมาตลาด มันท่านในมันไปหา
อันนี้กล่องละสิบบาทจ้าอันนี้เท่าไหร่ค่ะกล่องเท่าไหร่จ้าสาวบาท ซาวบาท
จ้าบาทจ้ามาเมาให้แน่
อันนี้ยำหยังจ้ะเนี่ยโอ้ยำกับซาวบาทค่ะโอ้ถุงบักใหญ่เลยค่ะ
ยำรวม ยำรวมยำเล็กจ้า
โอ้ ราคา ราคามิตรภาพค่ะยี่สิบบาท
จ้ามิตรอาจจะแซ่บจ้ามันจ้าจ้า
เอ่อมีมีหัวหมูพร้อมค่ะนี่โอ้ยมันจะแซ่บมันแซ่บพูดอ่ะ ตลาดเฮายาวไปฮอดพู้นเลยค่ะ ตลาดนัดหนองหานมื้อนี้แซ่บไปจักหน่อยเพราะว่าฝนตกค่ะ นี่ค่ะข้าวโพดข้าวโพดต้ม มีขนมนี้ด้วยค่ะ หนังไก่เขย่าค่ะ
ราคาสิบบาทเลยจ้าพี่ครับจ้า หมดให้หน่อยจ้า
<laughs> เอาเฮีย
แมนแมนตลาด หา
หน่อยจ้า หน่อยจ้า
แถวยาวเลยค่ะ วันจันทร์ครัวคุณหนุ่ยกับกระบับไก่น่ะจอยจะขายอยู่ตลาดนัดหนองหานเด้อค่ะ เป็นประจำเลยค่ะ นี่ค่ะ จะขึ้นเฮ็ดประมาณนี้อะค่ะ ไปเบิ่งความสามารถน้องค่ะ น้อง เห็นน้องแต่น้อยๆพัฒนาการน้องการรำการนั่นฟ้อนงามค่ะ
เนี่ยหนาดเอาบ่วะ เนี่ยหนาดนี่หรือฮอ
นี่ค่ะ
เล่นนัดบินดูฮอเคบับ
บรรยากาศน้าจอยกับขายกระบับไก่ค่ะ
บินดูฮอดิ
วันจันทร์เฮาอยู่ไสนะคะหนองหานบ่น้าจอยค่ะ
เอาสองอันนะคะ
เอฟ ซี ท่านใดแวะมาตลาดนัดหนองหานอุดรแวะมาทักทายพูดคุยกันเด้อค่ะ
ลิงเขาเนี่ยอันชอบไปอยู่นั่นเดียว
นี่ค่ะ ลูกค้าฝรั่งเฮาก็มีค่ะ
ไก่
ไก่
นี่เด็กไก่แหม
ไก่อบโอ่ง <laughs> Chicken chicken อบโอ่ง
อันนี้ซื้อไปให้ใส่
จ้าให้ลูกชายบ่จ้าเดี๋ยวได้จ้าเดี๋ยว เดี๋ยวนะลูกนะ นี่ค่ะ ของเราก็ประมาณนี้ค่ะ ขาอวบไส้ทะลัก เอฟ ซี ท่านใดจะทำโรงทานเหมาไปทำโรงทานได้เลยนะคะ ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ถนนจะแฉะหน่อยเพราะว่าฝนตกค่ะ
แชร์คักก่อน
แฉะค่ะพอมันบ่ค่ะ
นี่ชอบไป ไอเดีย ชิปลิง
นี่ค่ะ คนแทบเดินไม่ได้
ไปมันก็ใจจำอะไร อ๋อ
นี่ค่ะ
มันไม่เป็นบาทเลย
ถนนยาวเลยค่ะ มันก็จะแฉะมันก็จะย่างลำบากจักหน่อยค่ะ แต่ว่าคนก็ย่างค่ะ ตลาดเราก็จะอยู่ตรงโซนเกือบตรงกลางเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดแวะมาหนองหานกับวันจันทร์นะคะ แวะทักทายพูดคุยกันได้ด้วยจ้ะ จะจะตามสาวน้อยคือเก่าละค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ปิดฤดูกาลเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าชมคลิปให้ในเด้อจ้า นี่ค่ะถนนกระแชแต่คนกันยางค่ะหนองหาน ขอบพระคุณหลายๆค่ะ เอาบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี จ้า